ครับเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้ว
จะมาตอบ ข้อซักถามของพี่น้องประชาชนในการประชุมรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้ ท่านอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีได้ชี้แจงให้ทราบต่อไปนะคะ
ผมไม่ได้สไลด์มาที่
ไม่ต้องสไลด์มาใช่ไหมไม่จำเป็นต้องใช้เนาะ
ครับผมที่สามารถถามคำถามผมได้เลย
อันที่สาม คือแรงงานที่ใช้ในโรงงานของท่านเป็นแรงงานไทยหรือไม่ ล่าสุด
สอบถามเพิ่มเติมอีกไหมคะเชิญเลย
ติดตั้งอุปกรณ์ก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเขาจะมาติดตั้งอุปกรณ์กี่โรงงานนะครับทั้งหมดในใบอนุญาตนะครับใน6ที่ นะครับวันนี้เราต้องบอกว่าตั้งอยู่บนพื้นที่ที่ลักลอบฝังกลบขยะ
ในพื้นที่เป็นประธานเนี่ยผมก็จะสรุปเรื่องดังกล่าวให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนได้รับทราบนะครับ
อันที่สาม คือแรงงานที่ใช้ในโรงงานของท่านเป็นแรงงานไทยหรือไม่ ล่าสุด
นะครับเพิ่มเติม ประกันที่ถามผมนะครับประกันก็คือเราส่งโรงปูน
ความคิดเห็นในเรื่องของการขออนุญาตขยายโรงงานนะคะทีนี้ ท่าน
เอาไปไว้ที่ไหน หรือว่าชาวบ้านต้องอยู่กับมันตลอดไป
มาเผาอีกเอามาเรียกว่าเอามาคลุกรวม อันนี้นะครับจะต้องชี้แจงว่าโรงปูนไหนจะรับ EPI เหรอ นครหลวงเหรอ ก็ไม่มี นักวิชาการนะพูด2 นาที
ค่ะเขาเข้าใจค่ะเข้าใจว่า ทางโรงงานเนี่ยอาจจะไม่ได้เตรียมพร้อมมาที่จะมาชี้แจงนะคะเพราะฉะนั้น
อันนี้ดิฉันคิดว่าสำคัญนะคะเพราะผู้ได้รับผลกระทบคือพวกเรา
มาเผาอีกเอามาเรียกว่าเอามาคลุกรวม อันนี้นะครับจะต้องชี้แจงว่าโรงปูนไหนจะรับ EPI เหรอ นครหลวงเหรอ ก็ไม่มี นักวิชาการนะพูด2 นาที
ค่ะเขาเข้าใจค่ะเข้าใจว่า ทางโรงงานเนี่ยอาจจะไม่ได้เตรียมพร้อมมาที่จะมาชี้แจงนะคะเพราะฉะนั้น
มือนะครับตบมือดังๆเป็นเวทีที่ไม่ชอบธรรมนะครับวันนี้นะครับเวทีที่พยายาม
จริงๆสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดหรือทางอำเภอก็ได้นะคะ ขออนุญาต
นะครับมีคำถามครับว่าลายเซ็นที่เซ็นอยู่นะครับ ผมขอคืนทั้งหมดเลยได้ไหมครับ
ลายเซ็นนี้เป็นเอกสารที่ทางอำเภอจัดขึ้นท่านสามารถถ่ายเอกสารไปได้ค่ะ
ผมยัง
ตัวเจ้าของเนี่ยนะคะเขาก็ได้ตอบว่าเขาไม่รู้ เพราะว่าเขาสร้างโรงงานเขาบิ้วโรงงานมาเพื่อให้เช่า แล้วคนที่เช่าเนี่ยจะเอาอะไรเข้ามาอันนี้เขายังไม่รู้ แล้วจะเป็นยังไงต่อไปเขาบอกว่าเขายังไม่รู้แล้วหนูถามเขาว่า แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่า ควันที่จะปล่อยออกมาเนี่ย อย่างน้อยคือการหลอมต้องมีควันใช่ไหมคะเอาอย่างน้อยที่มันต้องมี มันจะปลอดภัยแค่ไหน มันสามารถสกัดเอาสารเคมีต่างๆเนี่ยออกไปได้แค่ไหน เขาก็บอกแค่ว่า เขายืนยันว่าสิ่งที่